สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง Lisa ก็มาอัปเดตภาพลง IG ด้วยนะทุกคน พร้อมกับแคปชั่นสุดฮอตนะคะ ว่าพร้อมแล้วนะจ๊ะสำหรับโคเชล่าสัปดาห์ที่ 2 ซึ่งภาพประกอบที่แนบมา 10 ภาพก็คือเอาใจสาวก Blink มากเวอร์ดูกันแบบชัดๆนะคะ กับภาพในสัปดาห์ที่แล้วที่สี่สาวเนี่ย ได้ขึ้นแสดงในฐานะ headliner ของเทศกาลดนตรีโคเชล่าไป ส่วนข่าวในวันนี้ค่ะก็คงไม่มีอะไรแรงเท่ากระแส Lisa Rosalia Rosalia Lisa แล้วล่ะค่ะ กับภาพบรรยากาศในการไป hang out ด้วยกันนะ แล้วก็สำหรับ Rosalia กับน้อง Lisa ของพวกเรา เดี๋ยวแอดมินเล่าย่อๆ ประวัติย่อๆ แล้วกันเนอะ คือ Rosalia ค่ะ เขาเป็น pop star ชาวสเปน ปัจจุบันเนี่ย ก็มีผู้ติดตามทาง IG อยู่ที่ประมาณเกือบ 25 ล้าน account แล้วก็เธอเป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงนะคะ ที่โด่งดังมากจากการสร้างแนวดนตรีแบบใหม่แบบสับ ที่เรียกว่าฟลาเมงโกผสมผสานกับดนตรีแนวพื้นบ้านของสเปน ให้เข้ากับแนวดนตรีฮิปฮอป แน่นอนว่าเธอได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการเพลงระดับโลกค่ะ แล้วก็เลยคว้ารางวัลลาตินแกรมมี่อวอร์ดมากถึง 13 รางวัล แล้วก็ยังได้ครองมง Billboard Woman in Music 2023 อีกด้วย อ่ะ เอาเป็นว่าผู้หญิงคนนี้คือสุดนะคะ เป็นผู้หญิงที่มากความสามารถอีกคนในวงการดนตรีของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะ ส่วนสองสาวค่ะ เขาไปสนิทกันได้ยังไงตอนไหน อันนี้เอาเท่าที่เรารู้ผ่านทางโซเชียลแล้วกันเนอะ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยคงต้องเป็นข้อมูลจากปากน้อง Lisa กับคุณพี่ Rosalia แล้วล่ะค่ะ เท่าที่แอดมินทราบก็คือน้องลิสเนี่ยได้เต้นเพลง Malamente ของคุณพี่ Rosalia ตั้งแต่ Lily Film 1 เลย จากนั้นเนี่ยพี่ Rosalia เขาก็ติดตาม IG ของน้องนะคะ แล้วก็มีส่งอัลบั้มมาให้น้อง น้องเองก็เลยโพสต์ IG นะคะ ขอบคุณคุณพี่ Rosalia ไป ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ของความสัมพันธ์ที่น่ารักแบบนี้ จนล่าสุดสี่สาวก็เป็น headliner ของโคเชล่าปีนี้ด้วย พี่ Rosalia เองแกก็ได้ไปขึ้นแสดงที่เทศกาลดนตรีปีนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เลยมีภาพมาจากพี่ Rosalia นั่นแหละค่ะ 10 ภาพใน IG แบบจุกๆ พร้อมด้วยแคปชั่นที่ว่าเพื่อนของฉันสวยกว่าภาพวาดของบาสเคลอีก ซึ่งชองมิเชลบาสเคลเขาเป็นศิลปินกราฟฟิตี้ระดับโลกนะ ปัจจุบันก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าขออวยความสวยเพื่อนนิดนึง อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งน้อง Lisa ก็ได้มาตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ด้วยเป็นรูปหัวใจให้ด้วยนะคะ เราก็เลยได้เห็นภาพน้อง Lisa เนี่ยออกไป hang out ไปกินเบอร์เกอร์ ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ศิลปะกันอย่างสนุกสนาน ทางด้านพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยก็ได้มาติดตาม IG ของน้อง Lisa ไปด้วยแล้วค่ะ พร้อมกับคอมเมนต์ขอบคุณสองสาวนะคะ ที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของเรา เนื่องจากรูปเหล่านี้เนี่ยมัน Impact มากในวงการสื่อแล้วก็วงการ music เอง เพราะว่าเป็น2 pop star นะคะดังระดับโลกเนี่ยที่เขามาเจอกัน ก็เลยมีทั้ง Facebook iHeartRadio Billboard เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ค่ะ อีกอย่างแฟนๆ ก็ลุ้นกันใหญ่นะคะว่าแบบเฮ้ยเคมีสองสาวคือเข้ากันดีเหลือเกิน collab กันสักเพลงดีกว่าไหมคะ เพราะว่าแฟนๆ น้อง Lisa ก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าเพลงสไตล์พี่ Rosalia คือเขาก็เหมาะกับน้อง Lisa แบบตะโกนด้วย ส่วนทางด้านปาปารัสซี่ของฝั่งอเมริกาค่ะ เขาจับภาพได้นะคะ ก็เป็นชุดที่น้อง Lisa ได้ไป hang out มานั่นแหละ ก็คือตอนนี้ตามถ่ายน้อง Lisa เหมือนกับคนดังฝั่งฮอลลีวูดเลย ซึ่ง costume คือเท่มากนะคะ แดดแรงน่าดูเลยค่ะ เพราะว่าน้องแอบหยีตาด้วยนะ แต่คิดว่าความร้อนแล้วก็องศาไม่น่าจะเท่าไทยอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเท่าเมืองไทยแบบ 40 เหยียบ 50 องศา up แบบนี้ ก็คือ heat stroke มาแน่อันตรายมากนะคะอ๋อแอดมินเช็คแล้วค่ะ ตอนนี้ที่นู่น 15 องศาเองทุกคนอากาศกำลังดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะ น้องลิใส่ได้นะคะ แล้วก็ทางด้านแม่จีน ภาพนี้ขึ้น hot search ในเวยป๋อด้วยค่ะ ก็มีแฟนๆจีนได้พูดถึงลุคนี้ของน้อง Lisa กันไปด้วยนะ อันดับก็อาจจะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีประเด็นให้ได้พูดคุยถึงน้องนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ยังไงแอดมินเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันค่ะ